สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ การยุบพรรคก้าวไกลก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วครับว่าเป็นการหักปากกาเซียนบ้างไม่หักปากกาเซียนบ้างก็ แล้วแต่เพราะว่าไม่มีใครจะไป รู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไงบางคนก็บอกว่าคะแนนไม่น่าเป็นเอกฉันท์นู่นนี่นั่นปรากฏว่าเก้าศูนย์เลย ทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นยังไงอันนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ กันว่ากันไปจะผิดหรือถูกก็ว่ากันไปจากนี้ก็จะมี กระบวนการต่อไปเรื่อยๆนะครับพรรคก้าวไกลในเมื่อ โดนยุบไปแล้วกรรมการบริหารพรรค ก็โดนตัดสิทธิ์ไปด้วยแล้วก็จะมีการฟ้องร้อง สี่สิบสี่ สสที่ร่วมลงชื่อในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกด้วยก็ว่ากันไปนะครับคนที่เกลียดจงเกลียดจงชังพรรคก้าวไกล ก็ออกมาด่าออกมาแบบสมน้ำหน้า ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเสมือนตัวเองแม่งดูดีดีชิบหายโคตรดีเป็นคนรักแผ่นดินเป็นคนรักประชาธิปไตย ก็มาเยาะเย้ยถากถางเขา ส่วนสำหรับคนของพรรคก้าวไกลก็ออกมา ออกมา อภิปรายออกมาปราศัยแบบดุดัน ก็เป็นผู้โดนกระทำนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทางใครทางมันก็แล้วกันแต่สำหรับผมนะครับก็ขอแสดงความเสียใจ กับพรรคก้าวไกลที่โดนยุบ แล้วก็ขอความแสดงเสียใจขอแสดงความเสียใจกับกรรมการบริหารที่อยู่ๆก็โดนยุติบทบาทไม่ได้เป็นสส ไม่ได้เป็น รองประธานสภาผู้แทนราษฎรมันใจหายจริงๆนะถ้าใครไม่เกิดขึ้นกับตัวเองหรอกครับ ก็พูดกันไปได้แบบสนุกปากพูดกันแบบ มีความสุขไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินไอ้พวกสื่อมวลชนไอ้พวก นักการเมืองวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไป ผมขอพูดถึงในประวัติศาสตร์ก็เกี่ยวกับเรื่องราวของพรรคก้าวไกล และการจะมีไทม์ไลน์เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสสพรรคก้าวไกลเสนอร่างกฎหมายคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออก และสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของประชาชนจำนวนห้าฉบับ ต่อสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ พอถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสองปีถัดมา ก็มีทนายความของ พุทธอิสระก็ยื่นร้องต่ออัยการสูงสุดเรื่องนี้แหละครับ พอถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเดียวกันนะครับ ก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ทนายความคนเดียวกันนะครับ ไปยื่นอัยการสูงสุดแล้วก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ในปีนั้นแหละครับ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพิธา ในฐานะหัวหน้าพรรคก็ไปชี้แจง แก้ข้อกล่าวหา ถัดมาอีกปีหนึ่ง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติ เอกฉันท์วินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธา แล้วก็พรรคก้าวไกลเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พอมาถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กกต.ก็ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกล พอถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องของคณะกรรมการ กกต.หลังจากนั้น เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาก็มี คำสั่งยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค สิบ ปี นั่นแหละครับเป็นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้น เราจะได้เห็นภาพคุณชัยธวัฒน์ตุลานนท์พูดในสภาครั้งสุดท้าย ก็เหมือนกับร่ำลา เราเห็นภาพของ หมออ๋อง คุณปฏิภาณ พูดในสภาครั้งสุดท้าย ใครไม่เป็น อย่างสองคนนี้จะไม่รู้ลึกซึ้งหรอกครับว่าความเจ็บช้ำน้ำใจ ความที่ใจหาย อยู่ๆก็หมดจากการเป็นสส จริงๆเหลืออีกสามปี ยังทำอะไรได้เยอะ ต้องยุติบทบาทตัวเองลงไปมันใจหายจริงๆนะครับ คนไม่รู้ ผมเข้าใจ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง มาแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองนะครับเกี่ยวกับการทำงานนี่แหละครับ แล้ว เราเห็น การรวมตัว ของ อดีตก้าวไกลอดีตอนาคตใหม่ ก็จะสู้กันไปต่อในนามพรรค พรรคใหม่ แล้วก็ทำตามอุดมการณ์ แบบเก่า นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่ทางของกลุ่มอนาคตใหม่กลุ่มก้าวไกลโดนยุบพรรค สองครั้งสองคา ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ จนมาถึงพรรคก้าวไกล มันจะทำให้คนเหล่านี้เสียกำลังใจไหมผมคิดว่าไม่เสีย เพราะคนเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นคนปกติธรรมดาเหมือนพวกเราทุกคน เขาเป็นคนที่มีเลือดนักสู้มีจิตวิญญาณในการสู้ เขายอมสละความสุขส่วนตัว ซึ่งจริงเขาอยู่สบายแล้วเขาเป็นชนชั้น ชนชั้นสูง ชนชั้นนายทุน มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน กระจอกกระจอกก็มีสิบล้าน ไม่จำเป็นต้องมาเล่นการเมืองก็ไม่อดตาย ไม่จำเป็นเล่นการเมืองก็มีชีวิตอยู่แบบสุขสบาย แต่เขาก็ยังลงมาเล่นการเมืองแล้วก็ประกาศว่าจะเดินต่อจะสู้ต่อไป อย่าลืมนะครับ พรรคเพื่อไทยครับ ในอดีตโดนยุบมาสองครั้ง กลุ่มพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน แล้วเป็นยังไงครับ ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ ขอให้มีจิตใจแน่วแน่ขอให้มีอุดมการณ์แน่วแน่ขอให้ใจถึง ขอให้ใจสู้ ก็เท่านั้นเอง คุณทักษิณชินวัตรนั้นใจสู้ใจเกินร้อย ไอคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์เขาอะ มาดูด่าว่ากล่าวเขาอะ ใจได้อย่างเขาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับผม นั่นแหละครับเขาถึงมีวันนี้เขาถึงมาได้จัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นกลุ่มพรรคก้าวไกลเนี่ยจะชื่อพรรคอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เป็นผลพวงของการยุบ พรรคก้าวไกลครั้งนี้ มนชัยวิวัฒนา อดีตนายกอบจพิษณุโลกหลายสมัยหนาว หนาวหนาวร้อนร้อนเลยทีเดียว เพราะว่าคุณหนูนา ซึ่งเป็นคู่แข่ง ส่งใจนามพันธมิตรเครือข่ายของด้อมส้มนี่ละ จากเงียบเงียบเหงาเหงา หาเสียงก้องแกงก้องแกง มีหมออ๋องมาช่วยหาเสียงบ้างเป็นครั้งคราวส่วนสสพรรคก้าวไกล ไม่ได้โผล่หัวมาช่วยหาเสียงกันเลยแต่คราวนี้แหละครับ เขาประกาศเมื่อวานนี้แหละครับว่าสนามต่อไปเขาจะบุกพิษณุโลก ก็จะมีคุณพิธานี่แหละครับ และพวกสสที่โดน ตัดสิทธิ์นั่นแหละครับ จะมาลุยพิษณุโลกสนุกแน่มันแน่ เผลอๆนะครับ คนพิษณุโลก จะได้ นายกอบจ กับ คนที่อยู่ในสายด้อมส้ม มันนะครับมันงานนี้มันอย่างกระพริบตาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนพิษณุโลกถ้าพวกเสื้อแดงพวกด้อมส้มไม่เสื้อแดงหรือพวกด้อมส้มทั้งหลายถ้าผนึกกำลังกันแล้วก็เอา การเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ผมว่าได้หลายแสนคน มันสนุกแน่ คุณหนูนา หนูนานี่ก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงผมเนี่ยแหละครับ ก็มีโอกาส ได้เป็นนายกอบจ ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็ว่ากันไปขอให้เป็นก่อนแล้วกัน การเมืองมันก็เป็นเรื่องไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับสิ่งที่แน่มันก็ไม่แน่สิ่งที่ไม่แน่มันก็แน่ก็ว่ากันไปนะครับผม สำหรับผมผมไม่สนใจ ผมไม่มีความนิยมที่จะไปถากถางใครก็ตามนะครับการทำการเมือง การที่จะเป็นนักการเมืองมันต้องมีความสง่างามมันต้องมีมุทิตาจิต มันต้องสนใจ เรื่องเดียวคือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่สนใจผลประโยชน์ของพรรคพวกไม่ได้แบบเอามันคนละพวกกับกูกูก็ด่ามึงไปด่ากันไปด่ากันมาอ้างนู่นอ้างนี่ดึงสถาบันมากุ้งเกี่ยวด้วย คือมันไม่เหมาะมันไม่ควร ไม่ควรทำเลิกกันทีนะครับ ที่จะไปชี้หน้าด่าคนอื่นว่าเป็นคนเลวเพื่อตัวเองเป็นคนดี อย่าเลยครับคนเรามันก็มีดีมีเลวค้าเขาปะปนกันไป ทั้งสิ้นแหละครับไม่มีใครแม่งดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเลวร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นการทำการเมืองแบบใหม่ มันต้องมีจิตวิญญาณมันต้องมีความเอื้ออาทรมันไม่ใช่เอากันจะเป็นจะตาย และตัวไอ้คนที่ไปด่าเขาคนที่ไปโวยวายเขาก็ไม่ได้ดีแด่วิเศษวิโสหาเหวส้นตีนส้นมืออะไรทั้งสิ้นหรอกครับ เผลอๆเลวกว่าคนที่ ไปด่าเขาอีกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นก็ลุยกันไปสู้กันต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ก็ลุยๆกันไปนะครับยิ่งมาทำการเมืองแบบใหม่กันเยอะๆมีตัวเลือกกันเยอะๆต่อไป เงินก็ไม่สำคัญเท่ากับอุดมการณ์ ในการเลือกตั้ง คนอย่างพวกเราคนอย่างพวกผมก็ได้มีโอกาสที่จะเป็นสสกับเขาบ้าง นั่นแหละครับเป็นผลพวงที่เกิดจากการที่มีพรรคการเมืองที่ไม่ต้องซื้อเสียง ก็สามารถชนะได้ นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านเมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ก็ว่ากันไป ผมมีรูป รูปนี้เป็นรูปประวัติศาสตร์นะครับมีเก้าสิบเก้ารูปเองรูปพ่อปู่ศรีสุทโธครับไปเข้าพิธีใหญ่พิธีไหว้ครูปู่ใหญ่เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วสำหรับสาย พ่อปู่ศรีสุทโธเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ควรจะนำไปไว้บูชาที่บ้านครับ สองร้อยเก้าสิบบาท นะครับ บูชาได้ เงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับกองทุนนี้ก็ดูแล คนมาร่วมพันคนดูแลหมามาร่วมพันตัวครับทำงานมาร่วมสิบปีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นมีกระถางแคนตัสครับเป็นกระถาง handmade กระถาง freehand กระถาง handmade freehand แล้วก็เป็นงานศิลปะ นะกว่าจะได้แต่ละใบเนี่ย ลำบากยากเข็ญจริงๆใช้เวลาทำประมาณสามชั่วโมงครับ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท สั่งซื้อกันมาได้ครับอุดหนุนกันมาได้ นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงอ้าวลืม ติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้าน เบอร์ที่ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับกิ้งกังกันเข้ามาโทรกันเข้ามาพูดคุยทุกเรื่องราว ขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกันทุกชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน